สวัสดีครับนักเรียนและผู้ปกครองที่รักทุกท่าน ในขณะที่เราเตรียมการเปิดต้อนรับการเปิดภาคเรียนใหม่ สิ่งสำคัญที่ทางโรงเรียนต้องดำเนินการก็คือ การสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาดที่ดีต่อสุขภาพ ฝ่ายบริหารทั่วไปได้ตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของนักเรียน ดังนั้นเราจึงได้ทำความสะอาดล้างเครื่องปรับอากาศในห้องเรียนทุกห้องเรียน พร้อมทั้งเปลี่ยนไส้กรองเครื่องฟอกอากาศ เพื่อให้อากาศในห้องเรียนมีอากาศที่บริสุทธิ์ ปราศจากฝุ่นละอองและเชื้อโรค นอกจากนี้เรายังได้ทำความสะอาดบริเวณต่างๆ ของโรงเรียนอย่างทั่วถึง เพื่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียนทุกคน เราเชื่อมั่นว่าการดูแลสภาพแวดล้อมที่ดี สะอาดปลอดภัย จะส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดี มีสมาธิต่อการเรียนรู้ ขอให้ผู้ปกครองทุกคนมั่นใจในความใส่ใจของโรงเรียน ที่จะดูแลนักเรียนทุกคนอย่างเต็มกำลัง